รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจตนะครับ ออกมาฟันธงเลยฮะ มันผิดกฎหมายครับ มันทำไม่ได้นะ มันผิดเจตนารมณ์นะของกฎหมาย เออ จะไปเอาเงินกู้ ไปเอาเงินธกสมาแจกประชาชนใช้จ่าย นั่นนู่นนี่เนี่ยมันผิดกฎหมายนะ ผิดกฎหมายของธนาคารด้วยนะครับ ธกสก็คือเขาเอาเงินเนี่ยมาเพื่อเกษตรกรนะ แต่นี่จะไปกู้ให้ประชาชนได้จับจ่ายใช้สอยนี่มันผิดกฎหมาย ทำไม่ได้ ยังไงก็ทำไม่ได้ <laughs> นะฮะ เออ อุตส่าห์นะครับ ล็อก อ่า อาจารย์ก็บอก อุตส่าห์หาช่องโหว่ช่องว่างทางกฎหมาย แต่สุดท้ายยังไงก็ทำไม่ได้หรอก มันผิดพรบเงินกู้นะครับ เออ นะ เอ้ย ฟังยังไงก็เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนะครับ เออ ไม่มีทางรอดนะ เชิญเอาเลยครับ อยาก อยากกู้เอาเลย เอาเลยนะ เออ อยากเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางก็เชิญเลยนะครับ โอ้โห เนี่ย นะ อย่าไปห้ามมันครับ นะ ยิ่งห้ามเหมือน เหมือน อันนี้ปรากฏว่าตอนนี้นะ ประชาชนนะ โอ้ย แห่ตื่นเต้นบอก จะได้แล้ว จะได้แล้ว เงินหมื่น จะได้แล้ว อุ้ย อุ้ย เราจะได้เงินหมื่นแล้ว เอาไปซื้ออะไรครับ ซื้อของในเซเว่น <laughs> ซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดเล็ก แหม มันไม่ได้ต่างกับไอ้นี่เลยนะ เออ ตอนแรกบอก อ๋อ เราจะไม่ให้ใช้ในซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ อ่า ให้ใช้ขนาดเล็กแทน ซื้อ เค เอฟ ซี ซื้อ เอ่อ พวกมินิอะไร โลตัสเอ็กเพรส พวกอะไรอะ ไล่ ไล่แบบ แหม มันไม่ได้เข้าประชาชนรายย่อยๆ แม้แต่นิดเดียวเลยแหม เป็นรายย่อยของ รายใหญ่ <laughs> คิดดูเงินหมื่นจะไปซื้ออะไรในเซเว่นนะ เออ นอกจากซื้อน้ำมันซื้อข้าวสารนะ นะ เออ นะครับ แล้วมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันจากซื้อของเจ้าสัวรายใหญ่เลยนะ แทนที่จะไปซื้อของแบบว่า อ่า เจ้าแบบ ซื้อแม่ค้าส้มตำอย่างเงี้ย ซื้อได้ไหม เออ ถ้าซื้อแม่ค้าส้มตำได้นี่ว่าไปอย่าง แอดมินจะสนับสนุนเต็มที่เลย ถ้าซื้อร้านแบบพวกแบบปาต้องโกเงี้ย เออ เอาไปซื้อกินตอนเช้าหน่อยนะ ซื้อร้านไก่ย่างส้มตำ เออ ซื้อแบบอะไรอะ ร้านข้าวกล่อง ร้านข้าวราดแกงอย่างเงี้ย ซื้อได้ไหม เออ ถ้าซื้อได้จะว่าไปอย่าง แต่นี่เขาได้แต่เซเว่น ก็ไปซื้อข้าวกล่องเซเว่นไง กินได้แต่ข้าวกล่องเซเว่น หมื่นนึง แล้วเงินไปไหนก็เอาเข้าเจ้าสัว เหมือนเดิม หวานเจี๊ยบเลยเจ้าสัวบอกหวานเจี๊ยบ <laughs> ยิ้มหวานเลย นะฮะ แทนที่มันจะได้เข้าประชาชนแบบ อันนี้จริงๆอ่ะมันจะได้เข้ามันจะได้หมุนเงินไปแบบแม่ค้าส้มตำเอออย่างเงี้ยเขาก็จะได้ไปซื้อไก่มาซื้อส้มตำมาซื้อมะละกอซื้อมะเขือเทศเนี้ยมันจะได้หมุนในตลาดได้แต่นี่คือเขาเจ้าสัวแล้วเจ้าสัวไปไหน นะมันก็ไปซื้อของเขาอยู่ดีอ่ะ นะครับ มันก็ซื้อของหมุนในเจ้าสัว เออสบายใจเฉิบไปตอนเนี้ย มันไม่ได้ถึงชาวบ้าน นะโอ้ตอนนี้ไอ้พวกแสดงบอกอ๋อซื้อเซเว่นก็ดีนะเพราะว่าลูกหลานเราก็ทำงานเซเว่น <laughs> กลายเป็นพลิกมุมเออไปซะอย่างนั้น นะครับไอ้พวกแสดงนะมันคือหลับหลับหูหลับตาเชียร์ไปเรื่อยเปื่อยจริงๆนะ เออนี่ถ้าลุงตู่ทำอย่างนี้นะโอ้โหโดนด่ายับ นะฮะ เออ โดนด่าเจ็ดวันแปดวันเก้าวันสิบวันนะครับถ้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ติดพอเป็นเศรษฐาปุ๊บไอ้พวกแสดงบอกโอ้ก็ดีนะซื้อเซเว่นเพราะว่าเซเว่นก็เอาของเกษตรกรมาขายเอาของอะไรมาขายอืมมึงจะไปซื้อกล้วยไหมล่ะ นะเขาเกษตรกรน่ะเออเงินหมื่นมามึงจะซื้อกล้วยกินเหรอถามจริง มึงก็ไปซื้อมาม่าซื้อข้าวซื้อข้าวซื้อน้ำมันนะ เออ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ